ณที่ต่างโลกแห่งนี้มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า gift คือของขวัญและพรจากพระเจ้าที่จะมอบให้แก่มนุษย์ทุกๆคน แต่ในโลกแห่งนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่เผ่าพันธุ์มนุษย์เพียงอย่างเดียว มีทั้งหมด 9 เผ่าพันธุ์ที่ถูกกำเนิดขึ้นมาพร้อมๆกัน 1. เผ่ามังกร 2. เผ่าเอลฟ์ 3. เผ่าคนยักษ์ 4. เผ่าดรอฟ 5. เผ่าปีศาจ 6. เผ่าดาร์กเอลฟ์ 7. เผ่าเซนทอร์ 8. เผ่ามนุษย์สัตว์ และ 9 เผ่ามนุษย์ที่ถูกมองว่าอ่อนแอ และเป็นที่รังเกียจของทุกเผ่าพันธุ์ เด็กชายคนนี้มีชื่อว่าไลท์ได้ลาจากครอบครัว เพื่อที่จะออกเดินทางและทำงานหาเงินส่งให้ที่บ้าน โดยเป้าหมายแรกของไลท์ก็คือเมืองหลวง พอไลท์ได้เดินทางมายังเมืองหลวงแล้ว ก็ได้พบเจอผู้คนมากมาย ต่างเผ่าพันธุ์กันไป แต่ไลท์ก็ไม่รู้เลยว่าต้องไปที่ไหน หรือทำอะไรก่อน ไลท์ก็ได้เดินมาเจอที่หนึ่งที่เรียกว่า ศูนย์จัดหางาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากิลไลท์ก็ได้เดินไปลงทะเบียนทันที แต่ด้วยความสามารถของไลท์ที่ได้จาก gift ก็คือ กาชาไร้ขีดจำกัด สิ่งที่ไลท์สุ่มออกมาได้มันก็ได้แค่ ส้อมที่พังแล้วแอปเปิลเน่า และขนมปังที่ขึ้นรา ความสามารถนี้ทำให้พนักงานมองว่ามันดูไร้ประโยชน์เป็นอย่างมาก เลยประเมินไลท์ไว้ที่ rank F แต่ด้วยความกระตือรือร้นของไลท์ที่อยากจะเริ่มงานทันที พนักงานเลยแนะนำให้ไลท์เลือกงานที่บอร์ดจัดหางานข้างหลังของไลท์ได้เลย ไลท์ที่อ่านหนังสือไม่ออกก็ไม่รู้เลยนะว่ารายละเอียดของแต่ละงานให้ทำอะไรบ้าง พนักงานที่ได้เห็นแบบนั้น ก็เลยแนะนำงานที่พอจะเป็นไปได้ให้กับไลท์ไป ไลท์ก็ตอบรับทันที โดยเป้าหมายที่ 2 ของไลท์ในเมืองหลวงแห่งนี้ ก็หนีไม่พ้นที่พักเลยนะ แต่งานที่รับมาก็เหมือนจะเป็นงานที่หนักพอสมควรเลยอะนะ ทั้งเก็บฟืน ทั้งขนดิน และก็ขุดดินอีก เป็นงานแรกที่เริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียว หลังจากเสร็จงานแล้วไลท์ก็ได้ค่าจ้างมาพอสำหรับจะหาที่พักได้สักคืน ขณะที่เดินอยู่นั้นก็ได้ชนเข้ากับเผ่ามนุษย์สัตว์ แต่การชนครั้งนี้ก็เหมือนจะเป็นการจงใจของเผ่ามนุษย์สัตว์นะ หลังจากนั้นเผ่ามนุษย์สัตว์ก็ได้เรียกร้องค่าเสียหายที่ไลท์เดินชนทันที เหตุผลหลักก็แค่อยากจะไถ่เงินไลท์ก็เท่านั้น ไลท์ก็พยายามจะขอเงินพวกนั้นคืน แต่เผ่ามนุษย์สัตว์มันก็ไม่ให้คืนอยู่แล้วอะนะ พร้อมกับเตะไปที่ไลท์จนทำให้ร่างกายของไลท์ปลิวไปกองกับพื้น และพวกมันก็เดินจากไป ผู้คนรอบๆข้างที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็ไม่ได้เข้ามาช่วยไลท์แต่อย่างใด แถมยังมองว่าไลท์เป็นขยะและเกะกะทางเดินของพวกเขาอีกด้วย แต่ก็มีใครบางคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมา ด้วยความไม่ทันคิดของไลท์ก็ได้เผลอสัมผัสมือนั้นไปทันที พอไลท์ได้เห็นใบหน้าของเจ้าของมือนั้นก็ตกใจและหวาดกลัว เนื่องจากเธอเป็นเผ่าเอลฟ์ที่ขึ้นชื่อว่าเกลียดมนุษย์เป็นอย่างมาก เธอที่เห็นไลท์หวาดกลัวก็ได้สวมกอดทันที เพื่อให้ไลท์มั่นใจว่าพวกเธอไม่ได้เป็นอันตรายใด ๆ เธอได้บอกกับไลท์ว่าอยากจะสร้างโลกที่ทุกเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกัน โดยที่ทุกเผ่าพันธุ์จะต้องเท่าเทียม จะไม่มีการแบ่งฝ่าย พวกเธอเรียกตัวเองว่าการรวมตัวของเผ่าพันธุ์ ตอนนี้พวกเธอมีเผ่ามนุษย์สัตว์ที่ชื่อการู เผ่ามังกรที่ชื่อดาโก้ เผ่าปีศาจที่ชื่อว่าเดียโบ เผ่าคนยักษ์ชื่อโอโบโร เผ่าดรอปชื่อนาโน เผ่า Dark Elf ชื่อชีออน เผ่าเซนทอร์ชื่อซันโทร และเธอเผ่าเอลฟ์ชื่อว่าซาชา แต่พวกเธอก็ยังขาดเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ดี เลยอยากจะชวนให้ไลท์เข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยกัน ถ้าหากไลท์เข้าร่วมปาร์ตี้ การรวมตัวของเผ่าพันธุ์ก็จะเสร็จสมบูรณ์ ไลท์ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด และตัดสินใจเข้าร่วมทันที เพราะนี่คือปาร์ตี้ที่ทุกคนเท่าเทียมกัน อีกอย่างทุกคนในปาร์ตี้ก็ไม่ได้รังเกียจไลท์แต่อย่างใด จากนั้นอีกไม่นานปาร์ตี้ของไลท์ก็ได้เข้าร่วมสำรวจ dungeon ที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งและใหญ่ที่สุด ในขณะที่ไลท์จะถูก monster โจมตีอยู่นั้น ก็ได้มีคนในปาร์ตี้รวมไปถึงซาชาได้มาช่วยเอาไว้ได้ทัน และไลท์ก็ได้รอดจากพวก monster ได้แบบฉิวเฉียด ซาชาเธอก็ได้ดุไลท์ที่คอยให้คนอื่นในปาร์ตี้มาช่วยอยู่เรื่อย ถึงเธอจะพูดออกไปแบบนั้น แต่ภาพที่เห็นก็คือ เธอคอยดูแลและเป็นห่วงไลท์อยู่เสมอ จนทำให้คนในปาร์ตี้แซวกันเรื่องซาชาที่คอยเป็นห่วงไลท์และใส่ใจไลท์เป็นพิเศษ จนออกหน้าออกตา ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ซาชาที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับแก้มแดงและเขินทำตัวไม่ถูกเลยนะ จากนั้นทุกคนเลยตัดสินใจที่จะเดินทางกันต่อ จนมาถึงโซนสุดท้ายของ dungeon ที่มีห้องโถงขนาดใหญ่ ทุกคนเลยตกลงกันว่าที่นี่คงจะเหมาะแล้วแก่การนั้น ไลท์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ในความคิดของไลท์ในตอนนั้น ทุกคนอาจจะเหนื่อยจากการเดินทาง เลยอยากจะพักณจุดนี้ ไลท์เลยอาสาที่จะเตรียมแก้วน้ำสำหรับทุกคน เพื่อที่จะชงชาให้ ในขณะที่ไลท์เตรียมแก้วน้ำอยู่นั้น ก็ได้มีคนในปาร์ตี้พูดกับไลท์ว่า ฉันขอขับไล่นายออกจากปาร์ตี้ ไลท์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจ คิดว่าทุกคนแกล้งเขาซะอีก แต่ด้วยทั้งแววตาและคำพูดของทุกคน มันดูเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ทั้งรังเกียจและเรียกไลท์ว่าขยะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ทุกคนคอยดูแลและดีกับไลท์มันไม่มีเหตุผลเลย ที่ทุกคนจะกลายเป็นแบบนี้ เหตุผลที่ทุกคนทำดีกับไลท์ก็เพราะว่าเบื้องบนสั่งให้พวกเขามาคอยสังเกตไลท์ที่มีพลังของ gift กาชาไร้ขีดจำกัด และยังสงสัยอีกว่าอาจจะเป็น master ได้จากพลังที่ไลท์ครอบครองอยู่ณในตอนนี้เบื้องบนก็มองเห็นแล้วว่าพลังของไลท์มันดูไร้ประโยชน์เป็นอย่างมาก และไม่สามารถทำอะไรได้เลย เบื้องบนเลยสั่งให้พวกเขาได้คอยสังเกตการกำจัดไลท์ทันที แถมให้การกำจัดในครั้งนี้ ให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุใน dungeon มากที่สุด หลังจากพูดจบการูที่เป็นเผ่ามนุษย์สัตว์ก็ได้เอากรงเล็บฟันไปที่หน้าของไลท์ทันทีทำให้ไลท์ตกใจเป็นอย่างมาก ว่านี่คือความจริงหรือความฝันกันแน่ ไลท์เลยตัดสินใจที่จะวิ่งหนีสุดชีวิต แต่นางเอลซาชาก็ไม่ยอมให้หนีไปง่ายๆ เลยยิงลูกธนูออกไป ลูกธนูที่นางซาชาได้ยิงออกไปนั้น ก็ได้ไปโดนขาของไลท์อย่างจัง จนทำให้ไลท์ล้มลง แถมไม่พอ ไอการูที่เป็นเผ่ามนุษย์สัตว์ก็ได้เข้าไปเตะไลท์และกระทืบไลท์ซ้ำๆ ด้วยความเจ็บปวดและทรมาน ไลท์ก็พยายามจะตะเกียกตะกายเพื่อจะหนีไปจากที่นี่ แต่ด้วยร่างกายมันก็ไม่ไหว ไลท์เลยตะโกนออกมาว่าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ ทันใดนั้นก็ได้มีวงเวทขนาดใหญ่เกิดขึ้น กาลูที่เห็นแบบนั้นก็ได้โจมตีหวังเพื่อที่จะปิดฉาก แต่มันก็ไม่ทันน่ะนะ ไลท์ถูกวงแหวนนั้นเคลื่อนย้ายไปก่อนหน้านี้แล้ว วงเวทนี้คือวงเวทกับดักที่จะ warp เหล่าผู้คนที่โดนไปยังพื้นที่อันตรายมากกว่านี้ เช่น ชั้นที่มี monster อยู่กันเป็นฝูง หรือบางทีอาจจะ warp ไปห้องบอสเลยก็ได้ ไลท์ที่ถูก warp มา มันคือชั้นที่ลึกที่สุดของ dungeon ด้วยร่างกายที่อ่อนเพลีย และเต็มไปด้วยบาดแผล ไลท์ก็ได้ร้องไห้ออกมาทันที เพราะคิดถึงครอบครัว และคิดถึงทุกคนในปาร์ตี้ที่ก่อนหน้านี้ ทุกคนคอยทำดีกับไลท์ช่วงเวลานั้นไลท์รู้สึกดีใจและขอบคุณในเวลาเดียวกัน แต่ทั้งหมดนั้นมันกลับไปแค่เรื่องโกหกที่ไอ้พวกเบื้องบน ได้สั่งให้ปาร์ตี้นี้ลงมาคอยสังเกตการณ์พอไม่เป็นอย่างที่พวกมันต้องการ ก็อยากจะกำจัดทิ้ง ไลท์ที่รู้สึกโกรธก็อยากจะมีชีวิตเพื่อกลับไปล้างแค้น แต่ทันใดนั้นก็ได้มี monster ตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เลเวลของ monster ตัวนั้นคือ 1,000 ไลท์ที่ได้เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากในตอนนี้เขาไม่มีแรงและไม่สามารถที่จะสู้กับ monster ที่มีเลเวลสูงขนาดนั้นได้เลย ความหวังเดียวของเขาก็คือกาชาไร้ขีดจำกัด ไลท์เลยหวังการสุ่มในครั้งนี้ เป็นอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้เขารอดไปเจอกับครอบครัวได้ อะไรก็ได้ที่จะไม่ทิ้งเขา และอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้เขากลับไปล้างแค้นได้ พอสิ้นเสียงนั้นก็ได้มีวงเวทขนาดใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้ง และปรากฏตัวหญิงสาวใส่ชุด maid ออกมา เพียงแค่ชั่วพริบตา monster ตัวนั้นก็ได้แหลกกลายเป็นชิ้นๆไปแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ได้โค้งศีรษะลง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เธอชื่อเมย์เป็นไพ่ระดับ SUR เลเวลอยู่ที่ 9,999 หน้าที่ของเธอก็คือ คอยรับใช้และดูแลไลท์เพราะเธอคือ maid หลังจากที่เธอพูดจบก็ได้ใช้พลังช่วยรักษาบาดแผลของไลท์จนหายดี ไลท์ก็ไม่เชื่อนะว่าตัวเองจะสุ่มเมย์ที่อยู่ในระดับ SUR ออกมาได้ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็สุ่มได้แต่ของที่แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เมย์ได้เปิดเผยพลัง gift ของไลท์ว่ามันคือพลังของเทพเจ้าแห่งการอัญเชิญ ที่ไลท์ไม่สามารถอัญเชิญของที่มีประโยชน์ออกมาได้นั้น ก็เป็นเพราะว่าข้างนอกมีความหนาแน่นของพลังเวทน้อยเกินไป จนทำให้การอัญเชิญสิ่งต่างๆ มันดูไร้ประโยชน์เป็นอย่างมาก และโอกาสที่จะสุ่มเมย์ออกมาได้นั้น ก็เท่ากับศูนย์แต่กลับกันถ้าหากเป็นใน dungeon แห่งนี้ แถมยังเป็นชั้นที่ลึกที่สุดก็ไม่ยากเลย ที่จะสุ่มเมย์ออกมาได้ อีกทั้งใน dungeon แห่งนี้ก็มีความหนาแน่นของพลังเวทอยู่จำนวนมาก ถ้าหากเรียงลำดับจาก rank สูงจะเป็น EX SUR UR SSSR SSR SR R N และ E ถ้าหากฟังมาถึงตรงนี้แล้ว พวกคุณเจอเกมที่มีระดับพวกนี้อยู่ ให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือเกมดูดเงิน และจะมีแต่คำว่าเกลือเกลือเกลือ เกมเหี้ยไลท์ที่เริ่มเข้าใจทุกๆอย่างแล้ว ก็ได้ตั้งเป้าหมายที่อยากจะใช้พลังนี้ สร้างอาณาจักรและผู้คนที่แข็งแกร่ง รวมไปถึงฝึกฝนตัวเอง เพื่อที่จะกลับไปแก้แค้นไอ้พวกเบื้องบนและปาร์ตี้สวะนั่น 3 ปีต่อมาจากเหตุการณ์ที่ไลท์ได้เจอกับสาว maid ที่ชื่อว่าเมย์ไลท์ชายที่ดูอ่อนแอก่อนหน้านี้ณในวันนี้กลับกลายเป็นชายที่ทุกคนให้ความเคารพ นับถือและเชื่อใจเป็นอย่างมาก และเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าสาว maid อีกด้วย ถามว่าชื่นชอบขนาดไหน แอนให้ภาพมันเล่าดีกว่านะ การทักทายของไลท์ทำให้เหล่าสาว maid คึกคักเป็นอย่างมาก จนทำให้เมย์หัวเสียกันเลยทีเดียว ใน dungeon แห่งนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่เหล่าสาว maid เท่านั้น ยังมีสถานที่ต่างๆ เช่น ร้านเบเกอรี่ ร้านค้าขายอาวุธ ร้านอาหาร รวมไปถึงร้านขายของใช้ทั่วไป เรียกว่าในตอนนี้ dungeon ที่ไลท์ถูก warp มา กลายเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ไม่แพ้กับอาณาจักรบนดินเลย เหล่าผู้คนที่เราได้เห็นกัน ก็มาจากกาชาที่ไลท์สุ่มได้ทั้งนั้น อีกทั้งในอาณาจักรแห่งนี้ ก็ยังมีเหล่าทหารที่ไลท์เรียกว่า Four Knight อยู่ คนที่หนึ่งก็หนีไม่พ้นเมย์ที่เป็นสาว maid คอยรับใช้ และดูแลไลท์อย่างใกล้ชิด คนที่ 2 ชื่ออายุกิ อาชีพของน้องคือ tamer คอยออกสำรวจ dungeon และเขียนแผนที่ขึ้นมา คนที่ 3 ชื่อว่าเอลลี่ อาชีพนักเวท เอลลี่จะคอยสร้างเวทใหม่ๆ เอาไว้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแผนการล้างแค้นของไลท์คนที่ 4 ชื่อว่านาซึนะ อาชีพคือนักรบ ถนัดการต่อสู้ระยะประชิด น้องคอยตรวจตาความปลอดภัยของปราสาท และดูแลความสงบของอาณาจักรแห่งนี้ ง่ายๆ คือน้องก็เป็นยามนั่นแหละครับ เหล่า Four Knight ที่ไลท์ได้ตั้งมา จะอยู่ในระดับ SUR ที่เลเวลทุกคนอยู่ที่ 9,999 หมดเลยอะนะ ในขณะที่ไลท์เดินอยู่นั้นก็ได้เจอเข้ากับชายที่มีชื่อว่าแจ็คระดับ UQ เลเวลอยู่ที่ 7,777 เหมือนว่าระดับของแจ็คจะไม่มีอยู่ในการจัด rank ตามที่เมย์บอกอะนะ แจ็คได้ทักทายไลท์ด้วยความเป็นกันเอง แต่เมย์เธอก็ไม่ชอบการทักทายที่เป็นกันเองของแจ็คสักเท่าไหร่ ไลท์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแจ็ค เนื่องจากไลท์เป็นคนที่อนุญาตให้แจ็คทักทายที่เป็นกันเอง เหตุผลที่แจ็คมาในครั้งนี้ ก็เพราะว่าจะตามให้ไลท์ไปฝึกฝน และเตรียมตัวสำหรับแผนในการล้างแค้นของไลท์นั่นเอง ภาพได้ตัดไปยังห้องโถง ไลท์ได้พูดออกมาว่าจะไม่ออมมือให้แล้ว ในทางแจ็คก็เหมือนกัน ไลท์ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไลท์ก็ได้เปิดก่อนด้วยการชกไปที่หน้าท้องของแจ็คอย่างจัง จนทำให้แจ็คปลิวไปทันที แจ็คที่โดนแบบนั้นก็อยากจะให้ไลท์เบามือหน่อย ความสามารถของแจ็คก็คือเลือดทั้งหมดในตัวของแจ็คจะกลายเป็นของแข็งเหมือนเหล็ก แต่ถ้าหากคนธรรมดาหรือคนที่ไม่มีความสามารถแบบแจ็คถ้าโดนหมัดของไลท์เข้าไป คงจะได้ไปโลกหน้าแบบง่ายๆแน่ แต่ไลก็ไม่คิดจะออมมือให้ เนื่องจากนี่เป็นการฝึกเอาจริง หลังจากพูดจบทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กันแบบจริงจัง หมัดดวลหมัดผัดกันหลบผัดกันต่อยทำให้เรารู้ได้เลยว่าไลไม่ใช่คนเดิมเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ไลในตอนนี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเผลอๆอาจจะแข็งแกร่งและเลเวลสูงกว่าแจ็คก็เป็นได้ ภาพได้ตัดมาทางน้องนาซึนะที่กำลังเดินตรวจตา ก็ได้เจอกับสาว maid ที่กำลังทำความสะอาดอยู่ พวกเธอได้ถามการตรวจตาของนาซึนะ แต่นาซึนะก็ไม่แน่นอนอะนะ อยากจะไปตรงไหนก็ไป อยากจะตรวจตรงไหนก็ตรวจ แอดว่าเหมือนเธอจะเดินเล่นมากกว่านะ เหล่าสาว maid ก็อยากจะไหว้วานให้นาซึนะไปตรวจที่หนึ่งให้หน่อย มันคือที่พวกเธอไม่สามารถจะเข้าไปได้ และเป็นสถานที่สำคัญมากๆเลย นาซึนะก็เกิดอาการสงสัยแหละนะ มีที่แบบนั้นด้วยหรอ ทั้งลึกลับและเหล่าสาว maid ไม่เคยเข้าไปทำความสะอาดด้วย แต่ว่าแอดพอจะเดาได้นะว่าคือที่ไหน สาว maid นี่มันร้ายนักนะ ที่นั่นก็คือห้องของไลท์นั่นเองแหละครับ นาซึนะก็ได้เคาะประตูไปทันที แต่คนที่เปิดมาก็คือเมย์นาซึนะก็อยากจะรู้ว่าเมย์มาทำอะไรในห้องของไลท์ทั้งที่ไลท์ไม่อยู่เพราะฝึกฝนกับแจ็ค เมย์ก็เขินทันที เมื่อได้ยินนาซึนะพูดแบบนั้น เมย์ก็ได้แถไปทันทีว่าที่เธอมาอยู่ในห้องไลท์ก็เพราะมาทำความสะอาดและดูแลความเรียบร้อยให้ นาซึนะบอกว่ามีข้อความจากเหล่าสาว maid ที่ฝากมาบอกกับเมย์ว่า พวกเธอขอคัดค้านที่เมย์ได้ทำความสะอาดห้องของไลท์เพียงคนเดียว พวกเธอที่เป็น maid ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำความสะอาดห้องของไลท์เหมือนกัน และขอให้มีการปรับปรุงการผูกขาดการทำความสะอาดของหัวหน้า maid ขอสาบแช่ง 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 นาซึนะก็เล่าจนหมดเปลือกเลยอะนะ เมย์ที่ได้ฟังข้อความทั้งหมดก็เก็บความแค้นเอาไว้ข้างใน และให้เงินนาซึนะไปเป็นค่าตอบแทน ที่นำข้อความนี้มาบอก นาซึนะเธอก็หัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะนะ ก็เลยรับเงินจากเมย์และเดินจากไป และเป้าหมายของนาซึนะก็คือ ไปยังร้านขนมเพื่อซื้อโดรายากิกับนมวัว หลังจากนั้นนาซึนะก็ได้เดินไปเรื่อยๆเปื่อยๆพร้อมกับกินนมวัวและขนมโดรายากิไปด้วย จนมาเจอเข้ากับ RO ยูกิที่นั่งชมวิวอยู่ นาซึนะถามอะไรไป RO ยูกิก็ตอบแค่เมี้ยวเมี้ยวอย่างเดียว ที่จริงแล้ว RO ยูกิสามารถพูดได้ปกติอะนะ แต่อาจจะเป็นเพราะนิสัยของน้องเหมือนแมวเกินไปเลยตอบแค่เหมียวเหมียว หรือว่าอาจจะปัดความรำคาญกันนะแอดคิดว่าใช่อะนะเพราะนาซึนะพูดมากเกินไป นาซึนะพูดว่าถึง ROUE จะถูกอัญเชิญมาก่อนเธอ แต่ความแข็งแกร่งและหน้าตาของเธอดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ถ้าลำบากเชิญพึ่งพาเธอได้เต็มที่เลย ROUE ที่เริ่มรำคาญอยู่หน่อยๆก็เลยเอากระดาษออกมาให้นาซึนะดูว่านี่คือส่วนหนึ่งของแผนที่ที่เมย์ขอร้องให้ทำและตอนนี้ทำเสร็จแล้วเลยอยากจะมาส่งให้ นาซึนะที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้บอกว่าอะไรกันทำไมถึงไม่บอกกันตั้งแต่แรกงั้นเธอขอตัวไปเดินเล่นก่อนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งั้นเธอขอตัวก่อนเพราะในตอนนี้เธออยู่ในการตรวจตาอยู่ นาซึนะที่เข้ามายังห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีบัลลังก์อยู่เธอก็ได้ตะโกนว่าโดรายากิ ที่เธอตะโกนออกไปแบบนั้นก็เพราะว่าเป็นการเช็คว่ามีใครอยู่แถวนั้นหรือเปล่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนแปลกๆที่เธอมองว่าเป็นการตรวจตานะพอไม่มีคนนาซึนะก็ได้ขึ้นไปบนบัลลังก์แล้วก็กอดถูๆและไถอยู่แบบนั้นพร้อมกับเพ้อว่าเธอก็อยากจะเจอกับนายท่านแล้วพูดคุยกันบ้างจังเลยเหมือนทุกคนในอาณาจักรแห่งนี้จะเรียกไลว่านายท่านกันหมดเลยอะนะแต่ทันใดนั้นมืออีกข้างของนาซึนะก็ได้เผลอทำปีกนางฟ้าที่อยู่ข้างๆบัลลังก์หักเธอที่ทำตัวไม่ถูกเลยเอาปีกนางฟ้าที่หักแล้วไปไว้ที่เดิมแล้วรีบวิ่งหนีไปอย่างไวภาพได้ตัดไปที่ไลท์กับแจ็คที่กำลังแช่น้ำกันอยู่แจ็คได้ชมไลท์ที่สามารถควบคุมร่างกายได้เป็นอย่างดีในตอนนี้ที่นรกที่พวกเราเรียกกันว่า dungeon ก็ไม่มีใครสู้ไลท์ได้แล้วถ้าเทียบกับบนดินศัตรูที่จะต่อต้านกับไลท์ก็คงจะไม่ค่อยมีเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยอะนะไลท์ก็เข้าใจถึงตรงนั้นเหมือนกันเพราะในตอนนี้ไม่มีข้อมูลของคนข้างบนอยู่เลยว่ามีคนแบบไหนอยู่บ้างและเรื่องเบื้องบนนั่นอีกถึงในตอนนี้ตัวเองจะแข็งแกร่งแล้วแต่ก็ไม่สามารถจะประมาทได้แม้แต่นิดเดียวจากนั้นเมย์ก็ได้เรียกเหล่าสาว maid ที่เป็นลูกน้องของตัวเองมาเข้าพบเรื่องที่เธอจะพูดก็ไม่ใช่เรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องที่นาซึนะเอามาเล่าให้ฟังที่เหล่าสาว maid ไม่ยอมให้เมย์ทำความสะอาดในห้องของไลท์เพียงคนเดียวพวกเธอก็อยากจะมีสิทธิ์บ้างเหล่าสาว maid ที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างโทษเป็นความผิดของคนโน้นทีคนนี้ทีโทษกันไปโทษกันมานะสุดท้ายแล้วคำขอของพวกเธอก็ถูกเมย์คัดค้านไม่อนุญาตไปและอยากจะให้พวกเธอไปทำความสะอาดโถงทางเดินบัลลังก์ด้วยมือเปล่าเพียงแค่4คนเท่านั้นพวกเธอก็ไม่ยอมเหมือนกันนะที่จะให้ทำความสะอาดห้องโถงเดินใหญ่ขนาดนั้นเพียงแค่4คนด้วยมือเปล่าเมย์ก็พูดว่าไหนๆก็ทำความสะอาดตั้งแต่เลเวลแรกจนตอนนี้มีเลเวลกันอยู่ที่500แล้วแค่นี้คงไม่ยากหรอกนะและหลังจากนี้เธอจะไม่อยู่อีกสักพักเพราะต้องไปทำธุระให้กับไลท์บนดินพวกเธอที่ขัดขืนอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของหัวหน้า maid ล่ะนะในระหว่างที่นาซึนะได้เดินตรวจตาหรือเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อยของเธอนั้นก็ได้สะดุดตาเข้ากับปลอกแขนเหล็กที่มีกรงเล็บเธอมองว่ามันเท่คงจะเหมาะกับเธอแต่ราคามันค่อนข้างแพงเลยทีเดียวในระหว่างที่เธอสอดส่องอยู่นั้นก็ได้มีเสียงเรียกจากเอลลี่เอลลี่ก็อยากจะรู้ว่านาซึนะมาทำอะไรแถวๆนี้หรืออยากจะได้ลูกอมหรือเปล่านาซึนะก็รีบบอกไปทันทีว่าไม่ใช่แบบนั้นของที่เธออยากจะได้คือไอ้เจ้าง่างนั่นต่างหากแต่ว่าเอลลี่มีอะไรหรือเปล่าถึงมาเดินแถวนี้เห็นว่าออกไปสำรวจโรงงานข้างนอกไม่ใช่หรือไงเอลลี่ก็ได้อธิบายไปมันไม่มีอะไรทุกอย่างราบรื่นเลยกลับมาก่อนแถมยังบอกว่านาซึนะหัวไม่ค่อยดีเสียเลยนาซึนะที่ได้ยินแบบนั้นก็เถียงไป เอลลี่ก็เถียงมาเถียงกันไปเถียงกันมาขิงกันไปขิงกันมา นาซึนะพูดว่าเอลลี่ถนัดเรื่องเวทมนต์ส่วนเธอถนัดเรื่องการต่อสู้ระยะประชิดหากเอลลี่เดือดร้อนสามารถพึ่งพาตัวของนาซึนะได้เลยนะและเธอก็ขอตัวเดินไปตรวจตาก่อนภาพได้ตัดมาที่ห้องพักของเหล่า maid พวกเธอก็แอบมานินทาเมย์นะเรื่องที่เมย์ทำความสะอาดห้องของนายท่านเพียงคนเดียวโดยไม่ให้ใครเข้าไปด้วยซ้ำแค่เรื่องนั้นทำให้พวกเธอต้องไปทำความสะอาดโถงทางเดินขนาดใหญ่ด้วยมือเปล่าเพียงแค่4คนอีกเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลเสียเลยแต่พวกเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไปมากกว่านี้เพราะเมย์คือหัวหน้าของพวกเธอ maid อีกคนก็พูดว่าเธออยากจะเข้าไปทำความสะอาดห้องของนายท่านและอยากจะเลียช้อนของนายท่านไลสักครั้ง maid หัวม่วงก็มองว่ามันโรคจิตเกินไปแต่ว่าถ้าหากมีโอกาสพวกเธอก็อยากจะคว้าไว้ทุกคนน่ะนะเลียช้อนเนี่ยนะพวกเธอพูดว่าเมย์คือคนแรกที่นายท่านอัญเชิญมาจากนั้นอีก3เดือนค่อยอัญเชิญ RO ยูกิออกมาพวกเธอไม่อยากจะคิดเลยว่า3เดือนที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนายท่านที่ไร้เดียงสาเลเวลน้อยกับเมย์ที่เป็นหัวหน้า maid พวกเธอไม่สามารถจะหักห้ามใจตัวเองไม่ให้คิดเรื่องแบบนั้นได้เลยทั้งอิจฉาและอยากจะสาปแช่งเมย์ที่เป็นหัวหน้า maid จากนั้นพวกเธอก็ได้มานั่งรวมตัวกันสาปแช่งเมย์ว่าพินาศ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 แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงเมย์ที่พูดว่านินทากันใหญ่เลยนะคะทำให้พวกเธอตกใจเป็นอย่างมากและก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเมย์ถึงมาอยู่ที่นี่ไหนบอกว่าจะออกไปทำธุระให้กับนายท่านบนดินเมย์เธอก็บอกว่าเธอได้ผ่านมาระหว่างจะออกไปทำธุระให้กับนายท่านแล้วก็ได้ยินคำอวยพรให้กับเธอเสียก่อนเมย์ก็อยากจะให้พวกเธออธิบายหน่อยว่าพินาศที่พวกเธอสาปแช่งกันมันหมายความว่ายังไงต่างคนก็ต่างแถไปว่าพวกเธอนับถือเมย์เหมือนพี่สาวและอาจารย์บ้างแหละโน่นบ้างแหละนี่บ้างแหละแต่มันก็ฟังไม่ขึ้นเลยอะนะเมย์อธิบายว่าหลังจากที่เธอถูกอัญเชิญมาแล้วไลก็ฝึกฝนตัวเองต่างๆนานาไม่มีเวลามาทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงแบบนั้นหรอกแต่ว่างานที่ให้พวกเธอทำก็แค่โถงทางเดินมันคงน้อยเกินไปเธอก็เลยอยากจะให้ทำความสะอาดห้องบัลลังก์ด้วยแต่พวกเธอก็บอกว่ามันหนักเกินไปเมย์เลยทำเสียงดุทันทีว่าแต่มีเวลามานั่งนินทาคนอื่นพวกเธอที่ไม่สามารถแก้ตัวได้หรืออ้างอะไรได้ก็ต้องยอมทำตามคำสั่งเลยนะหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้มาทำความสะอาดในห้องบัลลังก์และบ่นไปด้วยนะว่าเมย์เธอใจร้ายเกินไปที่ให้พวกเธอมาทำความสะอาดที่ห้องใหญ่ขนาดนี้เพียงแค่4คนแต่ทันใดนั้นเมดอีกคนที่ทำความสะอาดปีกของนางฟ้าที่ข้างบัลลังก์อยู่ปีกนั้นก็ได้หักลงมาทันทีทำให้ทุกคนในห้องเงียบและสีหน้าตกใจของทุกคนแอดว่าโดนเมย์ฆ่าตายแน่ๆหลังจากที่นาซึนะได้ออกตรวจตาทั้งปราสาทแล้วก็ได้มานอนพักแต่เธอก็บ่นไปด้วยนะว่าเธอก็อยากจะเจอกับนายท่านบ้างสักครั้งและก็เผลอหลับไป ภาพได้ตัดไปยังประตูด้านนอกของปราสาท ทุกคนก็ได้มารอไลท์แต่ก็เหมือนไม่ได้มารอนะ เหมือนจะมาทะเลาะกันมากกว่า พอทุกคนได้เห็นไลท์ก็ได้วิ่งเข้าไปหาไลท์ทันที ระหว่างนั้นก็ได้มี monster ตัวหนึ่งเข้ามา แต่เหมือนว่า monster ตัวนี้จะเป็นแผลใจให้กับไลท์อะนะ ไลท์ที่ได้เห็น monster ก็ยังหวาดกลัว แถมตัวสั่นอีกด้วย เพราะความทรงจำที่ได้เจอกับมันครั้งแรกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ทันใดนั้นทั้ง 3 คนก็ได้เผยจิตสังหารออกมาพร้อมๆกัน ที่ทำให้นายท่านของพวกเขากลัว อยากจะกำจัดทันที monster ที่ได้เห็นแบบนั้นก็กลัวเป็นอย่างมาก แต่ไลท์ก็ขัดเอาไว้ก่อน ถึงจะเป็นแผลใจยังไง แต่ในตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว ถ้าหากไลท์ไม่ห้ามเอาไว้ หรือสั่งกำจัดไป monster ตัวนี้คงจะสูญพันธุ์กันเลยทีเดียว เพราะทั้ง 3 คนนี้เป็นระดับ SUR ที่มีเลเวลถึง 9,999 เอลลี่ก็ได้ถามไลท์ไปว่ามีเรื่องอะไรกันแน่ที่นัดทุกคนมาพร้อมเพรียงกันแบบนี้ ไลท์บอกว่าเมย์ได้ติดต่อมา เหยื่อได้ติดกับแล้ว และอยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อม แล้วก็หวังพึ่งพลังของทุกคนอยู่นะ เด็กชายที่ถูกหักหลังและปล่อยทิ้งให้ตาย บัดนี้เขาได้กลับมาพร้อมกับพลัง แม้แต่ทวยเทพยังต้องหวาดกลัว และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปศัตรูคนแรกที่ต้องชดใช้ และก็จบไปแล้วนะครับกับ EP 1 และ 2 หากมีข้อมูลไหนตกหล่นแอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากทุกคนชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ